กองทัพอากาศเปิดรับสมัครคัดเลือกการเข้าเป็นข้าราชการชั้นสัญญาบัตรในเหล่าทหารการบินประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน ห้า อัตราที่เปิดรับเฉพาะผู้หญิงจึงทำให้มีผู้ที่สนใจเดินทางเข้าตามหาความฝันอย่างต่อเนื่องซึ่งแต่ละคนต่างพกพาความมั่นใจและมีดีกรีไม่ธรรมดาเข้ามาสมัครเพื่อหวังที่จะรับใช้ประเทศชาติโดยนางสาววินนิสาบรรจงเกียรติหรือวินนี่อายุ ยี่สิบแปด ปีที่มีดีกรีจบการศึกษาระดับปริญญาตรีหลักสูตรบริหารธุรกิจการบินจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดประเทศอังกฤษเธอบอกว่าหากได้เป็นนักบินหญิงจริงจะถือเป็นความภาคภูมิใจที่สุดเพราะครอบครัวได้ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่และเธอก็หวังที่จะได้ช่วยเหลือผู้ป่วยตามถิ่นทุรกันดารอย่างเต็มความสามารถส่วนนางสาวชนนิสาสุภาวรรณพงศ์หรือน้องพิซซ่าอายุ ยี่สิบสี่ ปีที่จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ต่อด้วยหลักสูตรนักบินพาณิชย์ตรีของสถาบันการบินพลเรือนบอกว่าการเป็นนักบินหญิงจะทำให้ได้รู้ว่านักบินชายปฏิบัติหน้าที่กันอย่างไรเพราะเธอเชื่อมั่นว่าทั้งผู้หญิงและผู้ชายต่างก็มีศักยภาพที่จะปฏิบัติภารกิจเพื่อบ้านเมืองอย่างเท่าเทียมกัน
ถ้าเกิดได้เป็นจริงๆก็คือดีใจนะคะ แล้วก็ภาคภูมิใจค่ะ เพราะว่า ไม่ไม่ใช่ใครก็ได้ที่สามารถจะเข้ามายืนในจุดนี้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราได้ยืนอยู่จุดจุดนี้แล้วก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ
อยากรู้ว่านักบินชายเนี่ยเขาทำงานกันยังไงอะค่ะแล้วก็ อยากรู้ว่าเขามีขั้นตอนยังไงบ้างฝึกฝนอะไรบ้างอยากที่จะฝึกฝนให้ได้เหมือนเขาอะค่ะเพราะว่าเชื่อว่าทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเนี่ยสามารถทำงานได้เหมือนกันค่ะในตอนนี้คือหลายๆทางหลายๆสื่อเนี่ยค่อนข้างเปิดโอกาสให้กับผู้หญิงเป็นจำนวนมากนะคะอย่าคิดว่าทำไม่ได้หรือว่าเราเองไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอค่ะคืออาชีพนี้มันไม่ได้อาศัยความเก่งอย่างเดียวแต่ว่ามันต้องอาศัยความพยายามแล้วก็การฝึกฝนค่ะถึงจะทำให้ได้ค่ะ
ทั้งนี้พลอากาศเอกตรีทศสนแจ้งผู้บัญชาการทหารอากาศคนปัจจุบันที่เป็นผู้ริเริ่มโครงการเปิดรับสมัครนักบินหญิงประเภทเครื่องบินลำเลียงระบุว่าอยากให้โครงการนี้เป็นโครงการนำร่อง สาม ปีเพราะแต่ละประเทศในอาเซียนเช่นสิงคโปร์มาเลเซียบรูไนและฟิลิปปินส์ต่างมีนักบินที่เป็นผู้หญิงที่ได้เข้าประจำการแล้วขณะที่ในปัจจุบันผู้หญิงเองก็เริ่มมีอิทธิพลมากขึ้นในอาชีพต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิศวกรนักวิจัยโปรแกรมเมอร์หรือแม้แต่นักการเมืองรวมถึงนักการบินที่ในประเทศไทยได้เล็งเห็นถึงศักยภาพในตัวผู้หญิงแล้วว่ามีความสามารถที่เก่งไม่แพ้ผู้ชาย สำหรับคุณสมบัติสำคัญในการเป็นนักบินหญิงคือต้องโสดและมีสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีถึง ยี่สิบแปด ปีบริบูรณ์จบการศึกษาระดับปริญญาตรีโดยมีเกรดเฉลี่ยไม่น้อยกว่า สองจุดแปด และเป็นผู้มีใบอนุญาตนักบินพาณิชย์ตรีหรือ ซี พี แอล สำคัญที่สุดคือต้องผ่านการทดสอบความสามารถทางภาษาอังกฤษของ ไอ เค โอ ไม่ต่ำกว่าระดับ สี่ เป็นต้น ไปสอบคัดเลือกเข้าเป็นข้าราชการของกองทัพอากาศที่อยู่ในมือดิฉันนี้นะคะ ถือเป็นใบเบิกทางในการก้าวเข้าสู่เส้นทางความฝันกับการเป็นนักบินหญิงรุ่นแรกของประเทศไทยค่ะ อย่างไรก็ตามทางกองทัพอากาศได้เปิดรับสมัครนักบินหญิงเข้าประจำการแล้วตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา และมียอดล่าสุดจนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน ห้า คน และจะเปิดรับสมัครไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทั้งนี้ก็เพื่อแก้ไขปัญหาการสูญเสียนักบินไปให้กับภาคเอกชน เพราะปัจจุบันกองทัพอากาศมีภารกิจให้ต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมากขึ้น จึงทำให้ต้องการกำลังพลจากภายนอกเข้ามาเสริมทัพชัยวัฒน์ ตุงคบุรีถ่ายภาพ วิลาสินีสงบวาจาข่าวจริง Springnews รายงาน
เดี๋ยว